ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้า ออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 919 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย กับดิฉันชัชลัยแสงสว่างค่ะ กลับมาพบกันนะคะ เป็นประจำทุกๆวันแบบนี้ค่ะ ยังคงนำภารกิจต่างๆของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา มาบอกเล่าบอกกล่าวนะคะ ให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับทราบ ถึงการปฏิบัติหน้าที่ลงพื้นที่ไปดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ไม่ว่าพี่น้องประชาชนจะประสบกับปัญหาด้านใด หรือต้องการความช่วยเหลือด้านใด เราก็พร้อมที่จะให้การช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเรามารับชมรับฟังกันค่ะว่าเราจะไปปฏิบัติภารกิจด้านใดบ้าง หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 36 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลนะคะของหน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิต เข้าดำเนินการส่งมอบวัสดุก่อสร้างคอกไก่พื้นเมืองของราษฎร ที่ได้รับผลประโยชน์ในโครงการเกษตรผสมผสาน ประจำปีงบประมาณ 2565 ทั้งนี้เพื่อสนับสนุนและส่งเสริมให้คนในชุมชนมีรายได้ และคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น อีกทั้งยังเป็นการเตรียมพื้นที่เตรียมประชาชนนะคะ ในการดูแลให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนั่นเองค่ะ ณ บ้านแม่ทะลุ ตำบลสบเมย อำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอน มาต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 26 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลหน่วยนะคะ พัฒนาคุณภาพชีวิต เข้าดำเนินการส่งมอบหัวอาหารหมู ให้แก่ราษฎรที่ได้รับโครงการเกษตรผสมผสาน ตามแนวทางพระราชทานเกษตรกิจพอเพียง ประจำปี 2565 พร้อมกับให้คำแนะนำรายละเอียดโครงการ ณ วัดจอมศรี หมู่ 4 บ้านหนองแพง ตำบลบุ่งคล้า อำเภอบุ่งคล้า จังหวัดบึงกาฬนั่นเองค่ะ